สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงาน Basecamp Outdoor จะมารีวิวเจ้าเต็นท์มินิฮิโนโกะจากแบรนด์ DoD ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เรามาดูของที่เขาให้มากันก่อนเลยนะคะ ด้านในก็จะมี flysheet ค่ะ flysheet ก็จะเป็นสีแดงลายเห็ดมาริโอน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวเต็นท์นะคะ ตัวเต็นท์น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า กิโลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสมอบกค่ะ เขาก็จะมีสมอบกมาให้ทั้งหมด สิบสาม ตัวนะคะ แล้วก็จะมีเสามาให้หนึ่งต้นค่ะ เป็นเสาอลูมิเนียมนะคะ เรามาเริ่มกางกันได้เลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะปู ground sheet นะคะ ground sheet อันนี้เขาก็จะมีมาให้ตรงรุ่นเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวเต็นท์มากางนะคะ ตัวเต็นท์นี้จะเป็นแบบ instant มันสามารถกางออกได้อัตโนมัติ เพียงแค่เราดึงเชือกที่เขามีมาให้ ให้เข้าล็อกมันก็สามารถกางได้เลยค่ะ ง่ายมาก ต่อไปเราก็จะมาดึงเสาให้มันเข้าล็อก เพื่อให้ตัวเต็นท์มันสูงได้ตามสัดส่วนที่เขาให้มาค่ะ ส่วน ground sheet และตัวเต็นท์นะคะ จะมีตัวล็อกติดมาให้ค่ะ เราก็จะเอาตัวล็อกนี้มาเสียบล็อกติดกันได้เลย ติดทุกมุมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตอกสมอบกเพื่อยึดเต็นท์กับพื้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมากาง flysheet ลายเห็ดกันนะคะ สังเกตง่ายๆด้านหน้าของ flysheet จะมีรูไว้สำหรับเสียบเสาค่ะ ตัว flysheet เขาก็จะมีตัวล็อกยึดกับเต็นท์มาให้ แล้วก็จะมีเจ้าแผ่นตีนตุ๊กแกแบบนี้มาให้เพื่อยึดติดกับตัวเต็นท์ด้วยค่ะ เมื่อเราล็อกตัว flysheet กับเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัด flysheet ให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตอกสมอบกเพื่อดึงให้เต็นท์และ ground sheet ตึง วิธีดูตำแหน่งตอกก็ไม่ยากค่ะ เราแค่ดึงเชือกมาให้ตรงกับเสาของเต็นท์เท่านั้น และทีนี้เราก็ตอกสมอบกได้เลยค่ะ เมื่อเราตอกสมอบกรอบเต็นท์แล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งเสาด้านหน้ากันค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากค่ะ สามารถทำตามในคลิปได้เลย ด้านบนของตัว flysheet ก็จะมีช่องระบายอากาศแบบนี้ให้ทุกมุมเลยนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูสองชั้นเหมือนเต็นท์อื่นๆทั่วไปค่ะ ส่วนด้านในสำหรับใครที่กลัวร้อนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะด้านในจะมีช่องไว้เปิดสำหรับระบายอากาศทั้งด้านล่างและก็ด้านบนรอบเต็นท์เลยค่ะ เจ้าเต็นท์มินิฮิโนโกะนะคะ จะเหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนค่ะ ส่วนวัสดุของตัว flysheet ตัวพื้นแผ่นปูพื้นนะคะ ทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์เคลือบ พี ยู สามารถกันน้ำได้ สามพัน มิลลิเมตรค่ะ ข้อดีของเจ้าเต็นท์มินิฮิโนโกะนะคะ จะเป็นเต็นท์แบบ one touch ค่ะ กางง่าย เป็นแบบ instant ผนังตั้งตรง ไม่มีเสาตรงกลางมาให้กวนใจ ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น อยู่สบายไม่อึดอัด ใส่แผ่นรองนอนได้ หรือว่าจะกางคอตด้านในก็สบายค่ะ